แล้วก็ทำการวิเคราะห์ปัญหาใช่ไหมครับวิเคราะห์ปัญหาของตัวเองนะต้องปัญหาเราต้องลึกซึ้งนะมีข้อมูลนะแล้วก็มาทำการเรียนรู้เราเรียกงานแบบนี้ว่า AppTech งานวันนี้คือแพลตฟอร์มนี้ นะครับ แพลตฟอร์มนี้ทำอย่างไรทำ knowledge stock ก่อนถ้าใครไปเห็นระบบจะรู้เลยว่า search ได้นะมีราคามี contact เหมือนเทคโนโลยีชาวบ้านใครเคยอ่านเทคโนโลยีชาวบ้านบ้างอย่างนั้นแหละแต่ทำทั้งประเทศ นะเตรียมรอพ่อแม่พี่น้องอยากจะได้เครื่องอบมีเครื่องอบกี่ชนิดใช่ไหมเครื่องอบ ไม่เหมือนกันหมดเลยนะครับ ในขณะเดียวกันเราเคยไปทำ matching เอาแบบนี้ไปขายลองไปขายดู4ภูมิภาคความผันผวนทางด้านราคาด้าน ถ้ามาอย่างนี้เราจะทำยังไงมีกลยุทธ์ super coach คือคุณจะมีบันได4ขั้น คุณไต่ขึ้นมาสิ มีโค้ชมีเครือข่ายมีหัวหน้าแกนนำที่เรียกว่าผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่กลุ่มหนึ่งจะมีผู้ใหญ่บ้านหนึ่งคนนะคอยสร้างเครือข่ายสร้างกันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมพี่น้องเกิดอย่างนี้ครับ เกิดอย่างนี้ 3,000 กว่ากลุ่มที่อยู่กับเราแบบโอ้ข้อมูลเราแฟกต์มากเลยนะข้อมูลเราดีที่สุดในประเทศอะตอนนี้ นะครับมี600กลุ่มที่ยังใช้ super app มี364กลุ่มที่ real time เห็นสภาพคล่องทางธุรกิจถ้าไม่ทำอย่างนี้นะพี่น้องพี่น้องจะเกิดเหตุการณ์ขายจนเจ๊ง ตอนนี้เป็นธุรกิจชุมชนเนี่ยเป็นปัญหาประมาณ 80% ขายได้แต่เจ๊ง ถูกไหมฮะไม่ใช่ไม่มีตลาดขายได้ถามขายดีจังเลย แล้วเงินอยู่ไหนไม่รู้ เงินเอาไปส่งลูกเงินธุรกิจนะส่งลูกเงินธุรกิจไม่ได้ตั้งค่าตอบแทนให้ตัวเองใช่ไหมฮะเงินธุรกิจมันเป็นเงินเดียวกันกลายเป็นที่มาของหนี้สินครัวเรือนไปอีก เห็นไหมเป็นบ่อเกิดใหญ่ของหนี้สินครัวเรือนนะถ้ายังไม่ได้แกะเรื่องความเฉลียวฉลาดการเงินนะรัฐลงทุนลงไปคือสร้างหนี้สินครัวเรือนเพิ่มเติมนะครับ
ผลงานจาก 1,200 ชุมชนนะครับ 800 ตำบล 300 อำเภอ 44 จังหวัด ก็ถือว่าเป็นงานที่มี Impact สูงมากนะครับ ทางมหาลัยเราก็ ยินดีที่จะร่วมเป็นพันธมิตร แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคและความท้าทายต่างๆ ไปด้วยกันนะครับ คราวนี้ถ้าพูดถึงผลงานหรือบทบาทการมีส่วนร่วมของมหาลัยเนี่ยผมคิดว่าพวกเราทุกคนเนี่ยก็น่าจะรู้กันดีนะเพราะพวกเราอยู่ในห้องเนี้ยก็ คือเป็นคนที่ทำงานในพื้นที่นะครับ คือในส่วน
ผมขออนุญาตอย่างนี้เลยกันนะครับว่า ในนามของเก้าราชมงคลเราเนี่ยกับบพทกับการดูแลเรื่องเศรษฐกิจฐานรากรวมไปถึงในเรื่องของการทำเรื่อง FOB Tech เนี่ยเราร่วมกับบพทมาอย่างต่อเนื่องเกือบ 2-3 ปีแล้วแต่จริงๆในเรื่องของที่เป็น local enterprise อะไรเนี่ยเราเองราชมงคลเนี่ยอยู่กับบพท มาตลอดเวลาแหละ
ประธานคมอนะคะ
นะครับแต่ถ้า
ท่านรองศาสตราจารย์มาลินีจุโธปมานะคะ ประธานที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ ในส่วนของบทบาทก่อนที่จะบอกว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏมีบทบาทยังไงบ้างในเรื่องของการสานพลังก็ อยากให้ ทุกๆท่านรวมถึงพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในที่ประชุมแห่งนี้แล้วก็อยู่ในไลฟ์นะคะได้ทราบถึง มหาวิทยาลัยราชภัฏที่กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศนะคะ 77 จังหวัดทั่วประเทศ ในบทบาทตรงนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏได้รับมอบหมายนะคะจากสถาบันเพื่อให้ดูแลพี่น้องประชาชนทำงานต่างพระเนตรพระกรรณของในหลวงนะคะรัชกาลที่ 9 สู่รัชกาลที่ 10 ถ้าพูดโดยรวมก็คือทำอย่างไรที่จะสามารถเป็น มันสมองคลังสมองหรือ เรียกว่าเป็นกลไก นะคะทุกๆทางให้กับชุมชนท้องถิ่น